โอเค เรียบร้อยค่ะ ค่ะแล้วน้องจะกลับหรือเปล่าหรือว่าเข้าไปพักก่อน
ให้ร้องเพลงหน้าศาลาหน่อย เพราะว่าแฟนเพลงรอฟังเสียงเพลง
ต้องรอผู้หญิงแล้วแหละบนเวทีดีกว่าลูก บนเวทีดีกว่า
ขึ้นเวทีดีกว่า
บนเวทีดีกว่า
เดี๋ยวไปคุยกับคุณนิวก่อน
เดี๋ยวไปถามผู้จัดการแบบนึงค่ะ
อ่า
นั่งนั้นขวามือ
ลองร้องเหรอ ร้องหน้าวัดหรือว่าร้องเวที
เชิญด้านบนได้เลยนะคะคุณน้องค่ะ มาเป็นไหว้พระขอพรกันก่อนเนาะ ขอพร ขอองค์หลวงพ่อประธานทองหลวงพ่อประสงค์หลวงพ่อชนะนะคะที่อยู่ด้านในนะคะ
คุณนิวสวัสดีครับคุณนิว
สวัสดีค่ะเชิญด้านบนได้เลยนะคะคุณพี่ค่ะ
เอาโฆษกจ๋าถ่ายเลย
ได้ครับได้ครับที่ใส่ผมใส่ปาก
อ๋อช่วงนี้น้องต้นข้าวกำลังจะออกมา
เอาถ่ายโฆษกหน่อย
เวลานี้น้องต้นข้าวกับคุณลุงกำลังถ่ายรูปอยู่ค่ะ
เอาถ่ายกับปานถ่ายปาน
เรียกได้ว่าได้รับแฟน FC ของน้องต้นข้าวนี่เยอะจริงๆนะคะไม่หวั่นไม่ไหวเลยคนเยอะมากบางคนเดินทางมาตั้งแต่บ่ายเป็นยังไงคะอาจารย์ เอาต้นขาในรูปแล้วน้องต้น
แป๊บนึงนะคะ
ต้นขา
ถ้าแฟนคลับน้องคนไหนจะถ่ายรูปกับน้องนะคะ ต่อแถวนะแล้ว
คนไหนต้องการที่จะถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวนะคะ กรุณาต่อแถวได้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตรง backdrop นะคะ
ฟังครับท่านใดจะถ่ายรูปกับน้องต้นข้าว ไปตั้งแถวหน้า backdrop รูปพุ่มพวงดวงจันทร์ด้านหน้าเลยครับเชิญครับไปเข้าแถวเลยจ้ะเดี๋ยว